เอาละตอนนี้ก็มาแล่เรื่องดีๆกันก่อนนะครับเป็นสิ่งที่ว่าทำให้แหล่งน้ำของเรานะครับมีสัตว์น้ำมากยิ่งขึ้นนะครับสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนำโดยนายมาวิทอัศวอารีผู้แทนสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจัดกิจกรรมโครงการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติโดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้การสนับสนุนงบประมาณผลิตโลกุ้งกามกรามจำนวน1 ล้านตัวด้วยกันนะครับ เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดสงขลามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถประกอบอาชีพแล้วก็มีรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวพร้อมทางได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานส่วนราชการที่มีภารกิจโดยตรงในการผลิตสัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำต่อไปนะครับทางสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนำโดยนายมาวิทอัศวอารีผู้แทนสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งได้จัดกิจกรรมโครงการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่กุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาดำแล้วก็กุ้งกามกรามเพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่ 5ตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยตัวแทนภาคส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำชุมชนเข้ารวมโครงการนะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมโครงการมารวมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ครับ สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ชมได้ตั้งงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2557 เป็นเงินอุดหนุนโครงการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติให้กับสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจำนวนเงินทั้งหมด1 ล้านบาทนะครับเพื่อทำการผลิตโลกุ้งกับประกอบไปด้วยกุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาดำแล้วก็กุ้งกามกรามเพื่อที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาแล้วก็พื้นที่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในธรรมชาติช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ กาปรากฏว่าทางสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนะครับก็ได้ดำเนินการเพาะพันธุ์โลกุ้งกามกรามกุ้งแชบ๊วยแล้วก็กุ้งกุลาดำจำนวนทั้งหมด1 ล้านตัวนะครับเพื่อที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติโดยโครงการในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยโลกกุ้งกามกรามกุ้งกุลาดำแล้วก็กุ้งกามกรามในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาแหละครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็จะได้ทำให้ปริมาณสัตว์น้ำในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับเสร็จแล้วกาชาวประมงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ กับบริเวณใกล้เคียงก็สามารถที่จะจับสัตว์น้ำได้มากขึ้น แล้วก็รายได้จากการจับสัตว์น้ำก็จะมีมากขึ้นตามลำดับด้วยนะครับ นายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวให้ทีมงานเหล่าข่าวชาวบ้านฟังนะครับว่า จากนโยบายที่กล่าวมาในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมมือกับส่วนราชการที่มีภารกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรง ในการจัดทำโครงการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในครั้งนี้ก็จะได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ โดยคำนึงถึงความคุ้มค่าของงบประมาณ ซึ่งในปีนี้นะครับก็ได้มีการตั้งงบประมาณ เพื่ออุดหนุนให้กับสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเป็นเงินจำนวน1 ล้านบาท ก็ได้อุดหนุนกับศูนย์วิจัยแล้วก็พัฒนาประมงชายฝั่งสงขลาเป็นจำนวนเงิน1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งทางสองหน่วยงานก็มีบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวนะครับ เสร็จแล้วก็ได้มีการขอขอบพระคุณนะครับ สถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรีสำนักงานประมงจังหวัด ตลอดจนทุกหน่วยงานที่ได้ทุกหน่วยงานนะครับที่ได้มีการร่วมมือกัน จัดทำโครงการที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ใช่ทุกๆเหมือนกันนะครับ อาจารย์วิรัตว่าถ้าคิดในแง่ของ สิ่งที่ทางรัฐบาลเขา ได้ลงทุนไปนะครับสิ่งที่หน่วยงานท้องถิ่นก็ได้ลงทุนไป ถ้าคิดแล้วก็เหมือนกับว่าตัวหนึ่ง1 บาทนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าการเนื่องจากปล่อยลงไปเยอะทีเดียวไม่รู้ว่ารอดสักกี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วยกันแล้วครับท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของการรักษาแหล่งน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ พันธุ์เหล่านี้นะครับสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อได้ไปแล้วนะครับถ้าว่าสิ่งแวดล้อมสกปรกเสียแล้วก็ไม่รู้มันปลืออะไรครับที่นี่นะครับที่ลงทุนไปอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เรียกได้ว่าเขาพยายามที่จะลงทุนกันแล้วนะครับก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมกันสักนิดนะครับเพื่อที่จะให้ได้ ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำมากยิ่งขึ้นนะครับในชุมชนของฐานนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วในงานต่างๆ ถ้าว่าได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงไปมั่งเช่นว่าปีใหม่เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงไปมั่งก็ทำให้สัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์แต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าการคงจะไม่เท่ากับการที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับให้เหมาะสำหรับ สิ่งสัตว์น้ำเหล่านั้นนะครับ สามารถที่จะอยู่ได้เจริญเติบโตขึ้นมาได้ จนสามารถที่จะนำมาบริโภคกันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม